โอเค อันยองยองเพื่อนๆกลับมาพบกับแอร์ก้องอีกเช่นเคยนะครับ กับสรุปสารพัฒนาของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงในอีกเอ่ออีกสัก สิบ วันนะครับ ซึ่งเขาออกเร็วน่าจะเป็นเพราะว่าน่าจะไปหยุดตรุษจีนกัน dev น่าจะแบบเออหยุดตรุษจีนอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เลยประกาศสารพัฒนาค่อนข้างเร็วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสารที่แปลมาจากของทางเกาหลีนะแล้ววันนี้สรุปมาให้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ในช่วงตรุษจีนกันจะมาแล้วเขาก็มาขอบคุณคนเล่นนั่นแหละ รวมถึงถ่ายทอด ล่าสุดของประเทศไทยที่จัด live stream ไป เขาบอกว่าเป็นการถ่ายทอดสดต่างประเทศครั้งแรก แล้วก็เป็นเรื่องท้าทายที่สำคัญนั่นแหละ แต่ว่าเขาทำออกมาได้ ไม่ได้ตามที่เขาต้องการเท่าไหร่มันไม่ค่อยราบรื่นก็ผมไปอยู่ที่หน้างานก็พอจะสัมผัสได้ เพราะว่ามันต้องมีการแปลภาษานู่นนี่นั่นแบบ แบบ sequence อะไรต่างๆ มันหน้างานมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็เข้าใจทีมงานได้เพราะเขาลองทำไอ้แบบนี้เป็นครั้งแรก ก็เขาก็ฝากมาขออภัยด้วยว่าเออ มันเกิดตะกุตะกักขึ้นมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวน่าจะทำให้ดีขึ้นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีจัดงานที่ประเทศไทยช่วง Summer Fest อีกนะครับ เออแต่อันนี้เขาก็บอกว่าชดเชยแล้วกัน เดี๋ยวเตรียมสารมาให้รวดเร็วเลยนะครับ มาดูกันว่าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์จะอัปเดตอะไร อัปเดตของวันที่ สิบเก้า จะมีตัวละครใหม่มา ซึ่งก็คือแก๊งสวรรค์คนต่อไปนะ จะเป็นแรดกริดนั่นเอง ตอนแรกนึกว่าม่วงๆมาจะเป็นมิสที่ไหนได้ มันไอที่คำที่มันเป็นตัวอักษรไอพิเศษอะมันแปลว่านับแต่นี้ไปฉันจะเป็นผู้นำซึ่งไอตรงนี้เนี่ยคนที่เป็นผู้นำมันก็คือต้องเป็นแม่ทัพกองยานแม่นะครับ ซึ่งภาคแรกเราจะเรียกตัวนี้ว่าเจยานแม่นั่นเองหรือว่าแรดกริดซึ่งเขาบอกว่าจะมาเป็นสายป้องกันโอเค จุดแข็งหลักคือปกป้องพันธมิตรและการเอาตัวรอด ดังนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตัวที่มา combo กับพารานอสนะเพราะทุกวันนี้เนี่ยเออเราต้องเล่นเป็นรูดี้หรือเล่นเป็นอารากอนอยู่ ซึ่งเขาคงคิดแล้วว่ามันต้องมีตัวที่ดีกว่าในตำแหน่งไอตัวสายป้องกันที่จะ combo กับพารานอสนะดังนั้นใครที่แบบเฮ้ยโหโดนลิปโป้ทุบไปแล้วแบบ ทีมถึกเพิ่งได้อาทิตย์เดียวอ่าทีมมันยังไม่ครบครับอ่าตัวเสริมที่แท้จริงที่เป็นสายป้องกันกำลังจะมาลงแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเจยานแม่ซึ่งภาคแรกเองก็เป็นตัวกึ่งกึ่ง sub damage อยู่ในภาคแรกเนี่ยแต่อันนี้น่าจะมาช่วยเปลี่ยนหน้าที่เนอะเพราะว่า damage เป็นพารานอสไปแล้ว จะมากลายเป็นตัวเหมือนเสริมสร้างความถึกให้กับทีมแทน เดี๋ยว สิบเก้า นี้เราจะได้ตัวนี้มาอย่างแน่นอน อันนี้ skill นะ อันนี้ตัวใหม่นะฮะ อันนี้แรดกริดจะเป็นตัว ทองบนมาเสริมทีมถึกนั่นเอง ต่อไป เอ่อตัวทองอีกหนึ่งตัวครับผม เออ อันนี้ก็ damage เป้าเดี่ยว ซึ่งตัวละครนี้ภาคแรกเป็นตัวม่วง แต่อัปเกรดขึ้นมาเป็นตัวทองล่าง ซึ่งก็คือเป็น ตัวละครชื่อว่าไป่หลง คือทีมงานเนี่ยเขาจะให้ตัวละครนี้มาเป็นตัว damage เดี่ยว ซึ่งผมยังไม่แน่ใจนะว่าไอ้ damage เดี่ยวที่ว่าเนี่ยมันจะเอาไปลง content ไหนนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่า skill มันเหมาะกับอะไร อ่านี่คือไป่หลงครับ ตัวละครที่สองที่มาเป็นทองล่าง ต่อไปมีอีกหนึ่งตัว เป็นตัวม่วง ซึ่งนี่คือน้องเสี่ยวนั่นเอง ภาคแรกก็เป็นตัวละครม่วงเหมือนกัน ภาคนี้ก็มาเป็นตัวม่วงเช่นเคยนะครับ น้องมาแล้ว อ่ะเขาบอกว่าจะมาเป็นกลยุทธ์ต่อต้านความตายทันที แปลว่าต้านเดทเนาะ น่าจะต้านเดทนะครับ เออ แต่ผมกำลังสงสงสัยอยู่ว่าเขาบอกว่า เป็นตัวมี ภูมิคุ้มกันความตายทันทีเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เปิดตัวเกม แล้วลีโอมันไม่นับหรอวะ คือมันเหมือนมันจะเขียนภาษาเกาหลีเหมือนไอ death ปกติเลยนะ หรือว่ามันกันแบบว่าไม่โดน death เป็นครั้งแรก อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันหมายถึงว่า สมมติว่าถ้าเกิดสมมติโดน double death ครั้งแรก อาจจะไม่มีผลหรือเปล่า หรือยังไง คืออย่างลีโอเนี่ยคือมันจะเป็นการแปะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดติดไปแล้วอ่ะ ก็โดน death ตายอยู่ดี อันนี้ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า มันต่างกับลีโอยังไงนะครับ อันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่า ว่าเดี๋ยวตอน skill เข้ามามันจะเป็น passive เดียวกับลีโอ dev เขาลืมลีโอหรือเปล่า หรือว่าเขาจะทำอันใหม่มาสำหรับเอาไว้แบบเออลง content ใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของ costume ใหม่ครับผมจะมี costume ที่มาเป็นขายตามปกติ สอง ชุดนะครับ จะมีเอสยาชะน้ำเงิน แล้วก็มีส่วนของมังกรแดงลินนั่นเอง ก็อันนี้เป็น สอง ตัวที่เป็นชุดขายตามปกตินะ แต่ว่าจะมีโหมดใหม่เข้ามาก็คือโหมด อาร์ ที เอ เปิดตัวในวันที่ สิบเก้า นี้ด้วยตามที่ dev ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่า Real Time Arena นะครับที่เป็น Arena กดมือเนี่ยจะเข้าวันที่ สิบเก้า ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีของรางวัลประจำซีซั่นมาด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดที่มาจากภาคแรกเลย นั่นก็คือชุดของเอลิเซียนะครับ อันนี้ชุดนี้สวยมากๆนะ ก็ใครที่เล่นภาคแรกมาน่าจะเคยเห็นกันแล้วล่ะ คอร์สนี้นี่แบบว่าเป๊ะปังอลังเวอร์อีกแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ใครที่เล่น อาร์ ที เอ ก็จะมีของรางวัลซีซั่นอันนี้เนี่ยเป็นของรางวัลให้ด้วย อ่านี่คอร์สของเอสยาฉะนะครับ เหมือนจีระยะเนอะ <laughs> แล้วนี่ของน้องลินครับ เออชุดนี้สวยดีนะมังกรแดง แล้วก็อันนี้ชุดของเอลิเซียที่เป็นของรางวัลจาก อาร์ ที เอ สองชุดแรกเราซื้อได้เลยนะครับ แต่ชุดนี้เนี่ยจะเป็นของรางวัลจากคอนเทนต์ใหม่นะ นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของชุด costume ที่จะมาฉลองในช่วงวันวาเลนไทน์หรือว่าวัน White Day ที่ทาง Developer ได้เขียนมาด้วยนะครับเขาบอกเหมือนกับว่า มันมีผลงานออกแบบตำนาน สอง ชิ้นที่รับการชื่นชมอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยในงานต้นฉบับนะครับเขาก็เลยเอากลับมานะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนอันชุดนี้จะเป็น ชุดใครวะ ไม่แน่ใจเอลิเซียหรือเปล่านะฮะเอลิเซียแล้วเหรอเอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคือชุดไข่ส่วนชุดนี้เป็นชุดออลี่ซึ่งผมจำได้นะฮะอันนี้มันเป็นชุดที่มาจากภาคแรกแต่เอามาทำใหม่นั่นเองเอ่ออีกสองตัวนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันถ้าจำไม่ผิดอันบนนี้เอลิเซียนะแต่อันกลางนี่ผมเหมือนจะจำไม่ได้ถ้าใครรู้ก็พิมพ์ไว้ได้นะครับส่วนอันล่างเป็นออลี่อ่ะอีกสามชุดอันนี้ของวาเลนไทน์แสดงว่า costume นี่เข้าบานเบอร์เลยนะในอัปเดตนี้นะครับน่าจะห้าชุดเลยหรือหกนะหกเดียวเออหกชุดนะแต่ว่าอันนึงเป็นของ อาร์ ที เอ ต่อไปครับผม เป็นตัวความสะดวกสบายที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็เป็นพวกช่วยให้เราเนี่ยเล่นเกมโดยใช้เวลาน้อยลง เนื่องจากว่าจะมี Real Time Arena เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยทีมงานเขาก็อยากให้เราไปเล่น Real Time Arena ซึ่งมันต้องกดมือนะ เป็น Arena กดมือเขาก็เลยจะลดเวลาคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเล่นซ้ำๆให้มากขึ้นนั่นเอง อันดับแรกเลยนะครับ เพิ่มอะไรมาก ก็คือเพิ่ม booster dungeon เติบโตก็คือ dungeon ปูกินั่นเอง ตอนนี้ dungeon ปูกินะฮะจะสามารถกด booster คูณ สาม ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ แบบเดียวกับคอนเทนต์พวก dungeon จุติที่เพิ่งเพิ่มไปก่อนหน้านี้ dungeon ปูกิก็จะกดคูณ สาม ได้เช่นเดียวกันนะฮะ มากไปกว่านั้นครับ ยังมีฟีเจอร์การลอก deck ของผู้ใช้ที่ผ่านด่านแล้วนะ หมายถึงว่าไม่ต้องเป็นเพื่อนร่วมกิลด์ก็ได้ คือขอแค่เป็นคนที่ผ่านด่านนี้ มันจะเป็นแบบเดียวกับหอ ยี่สิบ ชั้น ที่บางทีเราลิงอ่ะเราคิดไม่ออก เราก็กดลอกคนที่ผ่านเราได้เลย ตอนนี้นะครับผมในคอนเทนต์อื่นๆ จะถูกขยายไปด้วยก็คืออันดับแรกเลยจะมีหอไม่สิ้นสุดนะที่เป็นหอ สามร้อย ชั้นตอนนี้ก็จะมีลอกทีมที่ผ่านได้แล้วด้วย ทีม raid นะครับ dungeon raid ไม่ว่าจะเป็นมังกรไฮราหรือว่าวัวนะครับก็สามารถก๊อปทีมได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ dungeon จุติเอง ก็นักเดินทางจุติก็มีให้ลอกทีมแล้วด้วย ดังนั้นเนี่ยเออใครที่ลิงแล้วแบบว่า เอ้ยยังไงดีนะ ก็กดก๊อปทีมได้เลยนะเออจะเป็นคนที่ผ่านแล้วหรือว่าจะเป็นเพื่อนในกิลด์เนี่ยก็กดก๊อปปี้ทีมได้แล้วนะครับ อันนี้จะช่วยลดเวลาได้เยอะมากๆนะฮะสำหรับคนที่แบบเอ้ยต้องอยากจะไปลองเล่น อาร์ ที เอ แล้วแบบไอคอนเทนต์ที่มันเล่นซ้ำๆหรือว่าอะไรต่างๆ แล้วบางทีมันแบบเหมือนมีทีมใหม่มาไหมหรือว่าบางทีผู้เล่นใหม่เพิ่งมาแล้วแบบยังเล่นไม่ผ่านเนี่ยก็จะทำให้ สามารถผ่านตรงนี้ได้โดยใช้เวลาน้อยลง ต่อไปครับผมตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือ costume ในเกมเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยเนอะแล้วก็เกิดปัญหาที่ว่าผู้เล่นเนี่ยจำตัวละครไม่ได้ครับ คืออยากเปลี่ยน cos แต่ไอตรงหน้ากรอบรูปของตัวละครเนี่ย ไม่อยากเปลี่ยน คือเปลี่ยนแค่ตัวรูปลักษณ์ตัวละครที่ใส่ชุดได้ไหม แต่ตรงกรอบรูปแบบไม่เปลี่ยน มันจะมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มเติมเข้ามาครับ ให้เราแบบกดปิดได้อ่าอันนี้จะเป็นแบบกด off ปิดไปเลย อันนี้เนี่ยเพื่ออะไร เพื่อให้ผู้เล่นหลาย ๆ คนที่จำตัวละครในหน้า artwork ไม่ได้เนี่ยหาตัวละครไม่เจอเนี่ย เออ ไม่เกิดปัญหาแบบ เอ้ยไปหยิบหาตัวละครแล้วแบบตัวละครเราหายไปไหนวะ เออ เพราะว่าผมเองก็มีปัญหาเหมือนกันว่า พอเปลี่ยน costume เสร็จอะแล้วเนื่องจากมันเปลี่ยนรูป art ไปด้วยอะก็ทำให้เราแบบ เอ้ยตัวละครมันเยอะขึ้นทุกวันเนอะมันก็จำไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเลือกได้เองแล้วว่าเราจะแบบเปลี่ยนทั้งชุดทั้ง art ตัวละครที่เป็นการ์ดหรือจะเปลี่ยนแค่ชุดแล้ว art art ตัวการ์ดตัวละครไม่เปลี่ยน อันนี้ถูกใจผมมากเลยนะ ก็ดีเยี่ยมครับ ต่อไปเป็นอัปเดตกระดานสถานะประจำวันครับทุกคน ปกติเราเล่นคอนเทนต์รายวันมันจะมีอยู่นะว่าวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้าง เกมจะมีหน้าจอสรุปให้ครับ โดยเฉพาะอีดอนั่นเอง แม้กระทั่งทีมงานยังยกตัวอย่างอีดอว่าแบบว่าน่าจะลืมนะนะเขาจะมีสรุปให้ด้วยว่าดอทคุณเล่นไปหรือยัง ถามจริงเหอะทำกวาดล้างอีดอสมาเถอะนะ เออ อันอื่นก็เหมือนจะแบบ auto ได้ละอีดอสนี่ช่วยหน่อยได้มา dev เออ เออ แล้วจะได้ไปเล่น อาร์ ที เอ แบบสบายใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสรุปมาให้เนอะเห็นสังเกตว่าซ้ายบนจะเป็นตัว Arena ปกติเนอะแล้วก็ดาบเต็มหรือยังนะครับอ่าลง raid สิบห้า ครั้งฟรีเอ่อต่อวัน เอ้ยคูณสองเนี่ยลงหรือยังอ่าดอชนะครับ ด้านล่างดัเจปุกิตั๋วคุณเต็มไหม รวมถึง Arena ระดับสูงเนี่ยดาบคุณเต็มหรือเปล่า คุณเคลียร์ดาบหรือยังนะครับ อันนี้จะมีหน้าต่างสรุปรายวันให้เลย อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะ เผื่อลืมอะไรไป ต่อไปครับ หลายๆคนถามหาว่าสรุปคือไอ้ remake skill ไอ้ลุกกับไอ้บาริสต้าจะมาหรือยัง มาแล้วครับผม อ่ะ remake skill ลุกกับบาริสต้าจะมาในวันที่ สิบเก้า นี้นะดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวรอดูได้ว่าเขาจะเอาไปลงคอนเทนต์ไหน เขาบอกว่าเขาจะให้มันมีจุดประสงค์การใช้งานมากกว่าแค่ปรับปรุงให้ดีขึ้นเล็กน้อย เออเขาคงเห็นปัญหาแล้วเนอะว่ารีเมคตัวก่อนๆหน้านี้เนี่ยมันมีหลาย ๆ ตัวเลยที่ปรับมาดีขึ้นนิดนึง คือมันก็ดีขึ้นแหละ แต่แบบมันยังไม่ได้มีหน้าที่ชัดเจนว่าเออปรับมาแล้วมันใช้งานได้ตรงไหนอะไรยังไง ซึ่งหลาย ๆ ตัวก็แบบน่าจะได้อีกนิดนึงเพื่อให้มันใช้งานได้ เออ เอ เค เอ แบบสปีเก้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือจริง ๆ มันก็ไม่ได้แย่มาก มันก็จะพอใช้ได้ แต่ถ้าเกิดมันดีกว่านั้นหน่อย แล้วมันมีจุดประสงค์ชัดเจนว่ามันเก่งอะไรชัด ๆ สักอย่างหนึ่งมันก็จะดูดีกว่านั้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เป็น feedback จากผู้เล่น ซึ่งเขาก็จะเอามาปรับปรุงให้มันมีจุดประสงค์การใช้งานมากกว่าการแค่ปรับปรุงขึ้นเพียงเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบาริสต้ากับรุกจะได้ปรับ skill ดีจริงหรือเปล่าอ่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกับสารพัฒนาประจำวันที่ สิบเก้า เดี๋ยว skill ของตัว แรดกริด ไป่หลงแล้วก็เสี่ยวมาเราจะมาคุยในเรื่องของรายละเอียด skill กันอีกทีนึง แต่ณวันนี้มีเท่านี้นั่นเองเตรียมตัวรอเล่น อาร์ ที เอ ในอัปเดต สิบเก้า ที่จะมาถึงนี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบกันว่า มันจะสนุกแค่ไหนแล้วมันจะมันแค่ไหนกดมือเองแล้วทีนี้ไม่ต้องไปด่า เอ ไอ แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองกัน ยังไงวันนี้ ลากันไปเท่านี้มีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันไว้ได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม